ผลลัพธ์อ่ะไม่ใช่หน้าที่คุณเป็นคนสร้างนะ เหมือนต้นไม้ที่มันเติบโตขึ้นมาเนี่ย คุณไม่ได้เป็นคนสร้างให้ต้นไม้เติบโต คุณเป็นเพียงต้นเหตุของการทำต้นไม้ให้เติบโต คุณแค่เอาเมล็ดพันธุ์ไปหยอดรดน้ำแค่นั้น การเติบโต มีอีกส่วนที่เขาทำให้เติบโต ผลลัพธ์ในชีวิตเราก็เช่นกัน ไม่ใช่หน้าที่คุณที่ทำให้เกิด คุณเป็นเพียงต้นเหตุ คุณเป็นผู้สร้างผู้ปฏิบัติแค่นั้น คนที่สร้างคือใคร บางคนจะบอกว่าเป็นจักรวาลที่สร้างร่วมกับเรา บางคนยังบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไอ้เบื้องหลังชีวิตเราที่ทำให้เราเติบโต มันมีอยู่แต่แค่เรามองไม่เห็น ถ้าคุณเชื่อว่ามันมีสิ่งนั้นจะช่วยสนับสนุนคุณมาก ครูชอบมากนะ ไอ้พวกหนังสือจิตวิญญาณ พวกควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยครูอ่าน แล้วก็พวก self-talk พวกพัฒนาตัวเองทั้งหลาย แล้วครูก็เอาลองมาทำกับตัวเอง แล้วก็แกะรอย หนึ่งในนั้นที่ครูบอกคุณคือผลลัพธ์ไม่ใช่หน้าที่คุณ อันไหนที่คุณฟังแล้วจริตตรงกับคุณ คุณฟังแล้วเอาไปวิเคราะห์แล้วไปลงมือทำเนาะ แต่ถ้าคุณฟังแล้วโอ้โหแม่งแม่งว่าเพ้อเจ้อครูคนเนี้ย ก็ไม่ต้องฟัง ปิดไปเลยเออไม่ฟัง แต่อันเนี้ยครูมาส่งต่อ ถ้าคุณยังกังวลว่าผลลัพธ์ทำไมไม่ได้สักที คุณปล่อยวางผลลัพธ์นั้นลงซะ เพราะไม่ใช่หน้าที่คุณ อยู่ที่เหตุ ตั้งใจทำที่เหตุ แล้วทำใจคุณให้มันใสๆ ขอบคุณทุกอย่างที่คุณมีอยู่ตอนนี้ จิตตั้งต้นณปัจจุบันเนี่ยสำคัญมาก อดีตผ่านมาแล้ว พรุ่งนี้มาไม่ถึง แต่ตอนเนี้ยใจต้องใสใจต้องเบา ทำใจให้ใสให้เบาคือการขอบคุณ สำนึกรู้คุณลมหายใจ สำนึกรู้คุณทุกอย่างที่มี มันจะเป็นฐานเพิ่มพูนให้คุณได้ ถ้าคุณทำใจให้มันตก ณ ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ดังนั้น อัพตัวเองขึ้นมา ขอให้คุณรู้ไว้ด้วยผลลัพธ์ไม่ใช่หน้าที่คุณ ดังนั้นปล่อยมันลง แล้วสร้างที่ต้นเหตุด้วยใจใสๆ ครูขอให้คุณเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเนาะ แล้วขอให้คุณโชคดีสุขภาพแข็งแรงจากใจ Kruthanya ค่ะ